เอาละครับ วันนี้สวัสดีครับผม อันนี้เป็นเมนูนะครับผม สวัสดีครับ ครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายครับผม อันนี้เป็นลาบปลาแบบไม่เผ็ดนะครับ นี่เป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนกับปลานิลเนื้อรวมกันนะฮะแล้วก็เราราดแบบใส่ข้าวคั่วนะฮะแต่ไม่ใส่พริกนะฮะไม่ใส่ผักนะครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นต้มยำไก่นะฮะต้มยำไก่ เอาละนี่ แล้วนี่ก็คือน้ำพริกเผา แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับปลาเค็มทอดครับผม เป็นปลาตะเพียนนะฮะ แล้วก็ผักของเราครับนี่ฮะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ลาบปลาอีกแบบ
ลาบปลาลาบปลาแซลมอนนิดหน่อย นิดหน่อยนะฮะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับ ฝนตกครับวันนี้ครับ โอเคครับ เราทานข้าวกันครับผม สวัสดีครับผมเชิญครับ สวัสดีครับ